สวัสดีครับทักทายแฟนบอลหงแดงทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงแดงนะครับคลิปนี้ดูบทสรุปในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากจบ matchday ที่สิบเอ็ดนะครับวันนี้วันจันทร์ที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับก็ ลิเวอร์พูลแนะนำเป็นจ่าฝูงนะครับยี่สิบแปดแต้มอันดับสองแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยี่สิบสามแต้มนะฮะอันดับสามเชลซีอันดับสี่อาร์เซนอลอันดับห้าฟอเรสต์อันดับหกไบรตันแต้มเท่ากันอยู่ที่สิบเก้าแต้มแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยของเชลซีจะดีกว่านะครับสัปดาห์นี้นะครับ matchday ที่สิบเอ็ดก็ต้องบอกว่าผลการแข่งขันเป็นใจให้กับลิเวอร์พูลทุกอย่างเลยนะครับทีมที่อยู่ในโซนบนทีมที่เบียดลุ้นแชมป์ไม่มีทีมไหนเก็บชัยชนะได้นอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีแต้มอยู่เหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่ห้าคะแนนนะครับ ผลการแข่งขันเดี๋ยวย้อนไปนิดนึงนะครับลิเวอร์พูลเองนะครับก็ชนะแอสตันวิลล่าแบบสบายๆนะครับสามประตูต่อศูนย์แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่พลิกเลยนะครับบุกไปแพ้ไบรตัน หนึ่งสอง นะครับนำก่อนจากฮาแลนด์แล้วก็มาโดนพิษสงของตัวสำรองอย่างเจาเปโดยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งทำให้ นกนางนวลไบรตันชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองหนึ่ง แล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแพ้สี่เกมติดทุกรายการนะครับอันดับสามอันดับสี่ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีอาร์เซนอลกินกันไม่ลงนะครับแบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งแต้มก็ถือว่าเป็นผลดีสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลนะเพราะถ้าเชลซีหรืออาร์เซนอลชนะเนี่ยจากสิบเก้าจะเป็นยี่สิบเอ็ดแต้มก็น่าจะมาเบียดลุ้นแชมป์มากดดันในโซนบนได้นะครับส่วนไบรตันน่ะแหละมันก็เจอกับซิตี้โดยตรงเพราะฉะนั้นการเก็บสามแต้มของไบรตันก็ทำให้ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ top six อันดับหกก็จริงนะครับแต่แต้มเนี่ยมันเท่าอันดับสามอย่างเชลซีได้ลุ้นกันยาวๆแน่นะครับส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์อันนี้ก็คาบ้านครับโอ้โหผลงานก่อนหน้านี้ในบ้านดีมากๆชนะมาแทบจะทุกนัดกลับกลายเป็นว่ามาแพ้ทีมอย่างอิปสวิชแล้วก็อิปสวิชเนี่ยพอชนะสเปอร์เสร็จปุ๊บก็ทำให้อิปสวิชเนี่ยเป็นทีมสุดท้ายที่สามารถเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกได้แล้วก็หนีโซนสีแดงขึ้นมานะครับทีมอย่างแมนยูก็ปิดท้ายสวยๆกับการคุมทีมขัดตาทัพของรุดฟานนิสรอยนะครับก็ชนะเลสเตอร์ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนในโซนท้ายตารางเนี่ยอันดับตารางคะแนนนะครับอิปสวิชเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ดไปแล้วพอชนะนี่กระโดดเลย อ่าอันดับสิบแปดคริสตัลพาเลซมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับวูฟอันดับที่สิบเก้ามีอยู่หกแต้มแล้วก็อันดับยี่สิบเซาท์แฮมป์ตันมีอยู่สี่แต้มนะครับทีนี้ตอนนี้นะครับที่เมืองนอกเมืองนาเขาก็มีการ พูดคุยนะครับปรับอัตราต่อรองในการลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลตอนนี้แซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาเป็นทีมเต็งหนึ่งของการลุ้นแชมป์นะครับย้ำนะครับว่าเอกม้าขาวไม่ได้คิดเองนะครับเป็นเมืองนอกที่เขาออกมาแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาง่ายๆว่าตอนนี้ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับนี่เพิ่งนัดที่สิบเอ็ดเองการปรับในการที่จะหาทีมที่จะขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งงานลุ้นแชมป์เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนแทบจะทุกสัปดาห์แน่ๆบางทีมันก็เหมือนขุดบ่อล่อปลาพวก แมงหวีแมงเม่าบินเข้ากองไฟเขาก็จะไปเชียร์ว่าจะไปลุ้นกันนะครับสัปดาห์นี้อาจจะเป็นลิเวอร์พูลสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งอีกก็ได้เพราะฉะนั้นในแต่ละสัปดาห์ผลการแข่งขันเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบกับการที่จะมีทีมที่จะขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งเต็งสองอะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเดี๋ยวก็คงจะลุ้นกันไปยาวๆเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันเหลืออีกยี่สิบเจ็ดเกมในการลุ้นแชมป์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโปรแกรมใน matchday ที่สิบสองคือพอจบ matchday ที่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยมันจะมีเบรกช่วง FIFA Day ประมาณสองสัปดาห์ องค์ประกอบหนึ่งนะฮะก็คือตัวที่ติดทีมชาติเนี่ยตัวไหนไปเล่นทีมชาติถ้ามีปัญหาการบาดเจ็บกลับมาโอ้ทีมนั้นซวยแน่นอนยิ่งถ้าเป็นตัวหลักเนี่ยก็คือเดือดร้อนแน่ๆนะครับ matchday ที่สิบสองนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันเดี๋ยวดูว่าจะบ๊วยติดคอไหมอันดับหนึ่งจากบนเจออันดับหนึ่งจากล่างลิเวอร์พูลจะไปเยือนเซนต์แมรี่นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะจะเล่นในบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะก็เดี๋ยวดูว่าพอเบรกทีมชาติโมเมนตัมจะกลับมาไหมครั้งนี้ดีนะครับได้เล่นในบ้านเดี๋ยวดูว่าจะสะดุดต่อหรือเปล่าหรือว่าจะชนะกลับมาได้ส่วนอันดับสามเชลซี matchday ที่สิบสองจะไปเยือนเลสเตอร์ที่ King Power Stadium นะครับแล้วก็อันดับสี่อันดับห้า อาร์เซนอลกับฟอเรสต์ตัดกันเองนะครับนัดนี้เล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมส่วนอันดับหกไบรตัน จะไปเยือนบอร์นมัธนะครับฝากแฟนแมนยูนิดนึงนะฮะเกมแรกของรูเบนอโมริมนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอเบรกทีมชาติอโมริมก็จะเข้ามาทำงานต่อเลยเกมแรกของแมนยูจะบุกไปเยือนอิปสวิชทาวน์นะครับเดี๋ยวดู matchday ที่สองปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ย matchday ที่สิบสองที่เราจะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันต้องพยายามเก็บผลให้ได้นะครับต้องพยายามเก็บผลให้ได้ตอนนี้ยังมีแต้มอยู่นำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ห้าแต้มอ่าถ้าชนะ แล้วซิตี้ชนะสเปอร์ความห่างมันก็จะอยู่เท่าเดิม matchday ที่สิบสองอาจจะเก็บสามแต้มทั้งคู่แต่ matchday ที่สิบสามนะครับของลิเวอร์พูลคือ การเจอกันเองครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับความชัดเจนมันน่าจะมีมากขึ้นหลังจากเจอกันในนัดที่สิบสามนี่แหละครับถ้าลิเวอร์พูลนะครับชนะ จากการนำห้าจะเป็นนำแปดทีนี้เปอร์เซ็นต์กับการที่จะลุ้นคว้าแชมป์อ่ะผมว่ามันจะมันจะสูงมากๆแต่ถ้าเสมอความห่างยังเท่าเดิมก็ยังก็ยังลุ้นกันเหนื่อยอยู่นะครับนำนำซิตี้ห้าแต้มอันนี้ไม่ได้เยอะนะแต่ถ้าลิเวอร์พูลแพ้นะครับซิตี้เนี่ยจะบีบลิเวอร์พูลมาเหลือแค่สองแต้ม ซิตี้ถ้าชนะลิเวอร์พูล matchday ที่สอง เดี๋ยวซิตี้ก็จะขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งการลุ้นแชมป์เชื่อเหอะซิตี้เป็นม้าตีนปลายนะครับเนี่ยบางทีกดเบรกยาวๆสิบกว่าสิบกว่าเกมในช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยมีให้เห็นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการนำซิตี้แค่ห้าแต้มอันนี้อย่าเพิ่งไปดีใจนะเพราะว่าซิตี้เนี่ยประมาทไม่ได้ยิ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำทีมแพ้มาสี่เกมติดเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะต้องมาเน้นกันแบบสุดๆแล้วก็เดบรอยก็กลับมาช่วยทีมได้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้แมนซิตี้ฟอร์ม drop ปีนี้ชัดเจนเลยนะครับนักเตะบัลลงดอร์อย่างโรดี้มีปัญหาการบาดเจ็บมกราคมนี้ก็สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นซิตี้ลิเวอร์พูล เชลซีอาร์เซนอลเนี่ยกับการเสริมทัพมกราคมนี้เดี๋ยวดูว่าจะมีทีมไหนเสริมแกร่งอ่าเสริมในจุดที่มันขาดหายไปหรืออ่าไปหรือเปล่านะครับแต่คลิปนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเก็บตก matchday ที่สิบเอ็ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ย้ำนะครับกลับมาอีกทีก็ปลายเดือนพฤศจิกายนเลย matchday ที่สิบสองยินดีกับแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะกับการขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษตรงนี้ก็มันยังไม่ได้การันตีว่าลิเวอร์พูลจะไปสุดทางและคว้าแชมป์แต่ว่าเป็นโอกาสที่ ลิเวอร์พูลมันดีเพราะสถานการณ์ในในการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตปีนี้นักเตะตัวหลัก อาจจะไม่ได้เจ็บหนักมากแต่ว่านักเตะทุกคนที่ลงเล่นเนี่ยมันสามารถทดแทนกันได้นะครับลุ้นกันต่อ matchday ที่สิบสองนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงแดงใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ